ข่าว2นะครับต้องขอกราบพระเดชพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมช่องสกิดข่าว2แล้วก็ช่องเครือข่ายสกิดข่าวของเราทุกช่องเลยนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มีโอกาสมาที่ นาลุงพลหรือลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันสำคัญและผมก็ไม่ได้เดินทางมาคนเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเดินทางมาคนเดียวก็คงจะลำบากนะครับผมมีนางงามมาด้วยนะครับเรียนเชิญนางงามประจำลานองค์ปู่ครับ
สวัสดีคร
คัรับกองไว้ตรงนั้น
บ สกิดข่าวสองนะครับ
ครับกองไว้ตรงนั้นสกิดข่าว 3
สวัสดีแฟนคลับ สกิดข่าวสองด้วย
ครับ
ครับ วันนี้ คุณมาทำอะไรที่นี่
ลุงพลเนี่ย
ครับ
เขาจัดงานบวงสรวงแล้วก็ บูชาองค์ปู่ปาริจิต
ครับ
นะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยเป็นที่พึ่งของพวกเราเนี่ย
ครับ
ชาว FC พอต
ครับ
แล้วก็ทุกๆคน
ครับ
ที่มีความเคารพแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิต
ครับ
นะฉะนั้นเนี่ยเราจะขาดเสียไม่ได้
ครับ
ก็มาร่วมงานกันเป็นประจำทุกปี
มากี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณ
3 ครั้ง
เฮ้ยเขาเพิ่งจัด2 ปีเองนะคุณมา3 ครั้งยังไงอ่ะ
ก็ครั้งที่2ขึ้นศาลไง
เฮ้ยคุณเขามางานนี้ไม่ใช่งานขึ้นศาล
<laughs> ฮะ ครับ ไม่ครั้งที่2นี่เรามาเยี่ยมเยียน แล้วก็นำน้ำจิตน้ำใจจาก
อ๋อ
FC เนี่ยมามอบให้กับลุงพล
อ๋อ
จำได้ใช่ไหม
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ผมเห็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
ใครอ่ะ
ผู้หญิงมีมะละกอ <laughs> ผู้หญิงมีมะละกอก็ใส่แว่น
มะละกอ อ๋อ
เขาขึ้นไปเต้นบนเวที
อ๋อเหรอครับ
แล้วลุงพลก็ขึ้นไปเต้นเหมือนกันแต่ก็ปรากฏว่ายายผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เหรอครับ ครับ
ไปจับอะไรลุงพลก็ไม่รู้
<laughs> เอาจริงเหรอ
<laughs>
จังไรเนาะยายนั่นน่ะ
อะไรนะ
จังไร
<laughs> คุณนั่นแหละจังไร <laughs> นะครับเราก็ได้มีโอกาสมา
ครับ
ที่นาลุงพล
ครับ
มาสักการะองค์ปู่ปาริจิต
คุณขอพรยัง
อะไรนะฮะ
ขอพรองค์ปู่ยัง
ขอพอแล้วก็เมื่อคราวที่แล้วคุณทำผมพลาดไปทีไง
อ๋อวันนี้คุณขออะไรบ้างวันนี้ขอแล้ว
อะไรนะ ก็องค์ปู่ปาริจิตเนี่ยเขาว่าท่านมีความเมตตา
ครับ ครับ
ให้โชคให้ลาภฉะนั้นสิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้
ครับ
ลอตเตอรี่
อ๋อไปเขย่าเซียมซียังเขย่าเซียมซียัง
<laughs> ฮะ เดี๋ยวรอเขย่าอยู่
รออยู่ใช่ไหม
<laughs> เพราะเมื่อคราวที่แล้วคุณทำพลาดไง ผมเสี่ยงได้03 คุณบอกไม่เอาใหม่มันเลข3ตัวเดียวเขย่าใหม่ได้38ก็เลยซื้อลอตเตอรี่338ปรากฏว่าหวยออก30
อืม อืม อ๋อ อืม อืม เนาะ <laughs> งวดนี้ท่านผู้ชมนะครับว่าเขาให้เขย่าทีเดียวใช่ไหม
ครับ ฮะ
เขย่าทีเดียวห้ามเขย่าซ้ำ
แล้วแต่อารมณ์ครับ
แล้วแต่อารมณ์
ถ้ามีอารมณ์เยอะก็เขย่าเยอะหน่อย
อ๋อ <laughs> ครับ
<laughs> ทีนี้ เรากำลังจะมาพูดว่า
ครับ
ที่ลานองค์ปู่ปาริจิตเนี่ย
ครับ
ที่จากเราดูภูมิทัศน์นะ
ครับ
เจริญขึ้นเรื่อยๆ
อื
โดยปกติที่เรามาแรกๆก็ดูยังไม่เจริญเท่าไหร่เพราะยังอยู่ในช่วงที่กำลังก่อสร้าง
ม ครับ อืมครับ
นั่นแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยแต่ว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราเห็นการพัฒนาขึ้นเยอะเลย
สวยงามครับ
ก็ สมควรแล้วเพราะว่าลุงพลเขาสาบานเอาไว้ไง
สาบานว่ายังไง
ตอนออกข่าวไงเขา
คุณจำได้เหรอ
จำได้
ลองพูดดิ
เขาบอกว่า ถ้าใครทำน้อง
ครับ
ก็ขอให้ประสบความวิบัติ
อ่า
ขอให้ตายโหงตายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำ
ครับ
ขอให้ชีวิตลุงเนี่ยเจริญเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าคำสาบานลุงพลเนี่ยเป็นจริง
ครับ อืม ครับ เป็นจริงอ๋อ
ชีวิตลุงพลเนี่ยเจริญขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนวันนี้จะ
ครับ มีแต่คนบ่นหาใช่ไหม
มีแต่คนบ่นหามีแต่คนเอามาให้
อืม ใช่ไหม
บ้านก็ใหญ่โตที่ก็ขยายใหญ่โตมโหฬาร
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกไงครับว่าสาบานลุงพลเนี่ยเป็นจริง
ครับ อื
นะ
มครับ
แล้วก็วันนี้ลุงเจริญขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ก็แสดงให้เห็นว่า
ครับ
โดยความเชื่อของเรานะ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามคำสาบาน
ครับ
ลุงก็ไม่ได้เป็นผู้กระทำ
ใช่ใช่ยังไงก็ตามแต่วันที่20คุณไปไหมเนี่ย
อะไรนะ
วันที่20
ไปเจ
ไปใช่ไหม ถ้าไม่เห็นแล้วนะ
ไปสิผมจะนุ่งกระโปรงไปด้วย
<laughs>
ก็ทำแบบคุณเมื่อคืนนี่ไง
ใช่ไหมเอาให้แบบ จังหวัดมุกดาหารนี่แตกเลยใช่ไหม
ก็หึมไปเลยว่ามีอีบ้าสองคนมา
<laughs>
นะที่เรามาตรงนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเรามีความเชื่อว่า
ครับ ครับ
ลุงเนี่ย ไม่น่าจะเป็นผู้กระทำ
ครับ
นะด้วยสาเหตุอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะก็อย่างนั้นนะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งเนี่ย
ครับครับ ครับ
เรามีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์ปู่ด้วย
ครับ
นะแล้วก็มาขอศีลขอพรอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงจัดกี่ปีเราก็จะมาทุกครั้ง
ครับ ท่านผู้ชมจำไว้นะจำหน้าผู้ชายคนนี้ไว้นะคุณห้ามตายนะ
นะ ครับ ฮะ
คุณห้ามตาย
คุณก็จะตายกันแล้ว
คุณต้องมาทุกปีอ่ะ
คุณก็จะตายก็แล้วกัน
<laughs> ผมสาบานมาแล้วผมไม่ตายไง
เพราะว่าผมจะต้องมากับคุณไง
<laughs>
นะเราก็จะมากันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับ FC เนี่ย
ครับ
ที่ไม่ได้มาที่ลานองค์ปู่
ครับ
โดยเฉพาะเนี่ยเป็นวันสำคัญด้วย
ครับ
8 9 10 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 เขาจัดงานบวงสรวงองค์ปู่เนี่ยก็ถือว่า
ครับ ครับ
เป็นสิริมงคลนะถ้าใครไม่มาก็น่าเสียดายแล้วก็ไม่ได้เห็น
ครับ ปีนี้เขาบอกว่าคนมาเยอะนะ
เยอะสิ
เห็นโรงแรมแถวนี้จองเต็มไปหมดคุณ
นี่
ครับ
แล้วเขามีโรงทานด้วยนะ
ใช่ไหม
โรงทานเนี่ยเขามีอาหารฝรั่งด้วย
โอ้มีอะไรคุณ
มีสปาเวตขี้เอ้ยไม่ใช่
โอ้ย คุณทำโรงทานก็เสียหมดเลยนะเนี่ย
ไม่สปาพูดผิด
เอาใช่ไหม
ขออภัยเขาสปาเกตตี้มีอาหารอิตาเลียนด้วย
<laughs> โอ้โหไม่ธรรมดานะครับอยู่ที่นี่นะครับถึงแม้จะเป็นถิ่นทุรกันดารนะผู้ชมนะแล้วก็มีอาหารยุโรปมาทำเซอร์ไพรส์ด้วย
นะ ฮะ มีเซอร์ไพรส์ด้วยสำหรับท่านบางคนเนี่ยอาจจะชอบทานอาหารยุโรป
ครับ
อาหารอีสานก็มี
ครับ
อาหารไทยก็มีมีหมดเลยเพราะฉะนั้นน่ะเพียงแค่คุณนำตัวคุณมานั่งรถมาอาหารการกินเขามีพร้อมเลยเพราะว่ามี
ครับ ครับ
FC หลายๆท่านเนี่ยที่มาร่วมแรงร่วมใจกันออกโรงทานตรงนี้
ครับ ครับ
เราในฐานะที่เป็นยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงพล
ครับ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ครับผมครับผม
นะสำหรับ FC ใจดีทุกท่าน
ครับผมขอบพระคุณ FC ใจดีทุกท่านนะครับเด้อที่มามอบก็เรียกว่า
ครับ ครับ น้ำจิตน้ำใจ
บุญครับแล้วก็คนมาที่นี่ครับอิ่มนะครับอิ่มไม่อดไม่อยากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ครอบครัวของท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับจัดโรงทานมีแต่ความสุขความเจริ
อิ่ม ครับ ครับ
ญอายุมั่นขวัญยืน
ครับขอให้ยาวขึ้นยาวขึ้น
ใหญ่ยาวนะครับเนาะ
อย่าไม่ขอให้ยาวขึ้นยาวขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ยาวคืออะไร
ยาวก็คือมีสายตาที่ยาวไกล
อ๋อใหญ่ล่ะ
ใหญ่ขึ้นก็มีธุรกิจที่มันใหญ่โตมโหฬารเหมือนลุงพลตอนนี้ธุรกิจมนโอมโฮมซัมเนี่ยเขาใหญ่โตมโหฬารนะ
อืม อ๋อ
และก็โดยเฉพาะ
ครับ
TP Screen
อื
อุ้ยผมนำไปใช้แล้วนะคุณเชฟ
ม เป็นยังไง
โอ้โหดีมากเลย
นะครับอืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสั่ง TP Screen
ครับ
นะของมนโอมโฮมซัมผ่านเชฟยันมาก็ได้
ครับ ครับ
นะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ค่อยจะโชว์เบอร์โทรศัพท์
อ๋อคุณกลัวกระทวงหนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่ฮะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ทวงหรอก เขาไล่กระทืบเลยสิ
<laughs> อะไร
คุณเนี่ยแหมเก่งนะเก็บมุกให้เสร็จเลยนะ
<laughs> ผมลืม
นะ นะ
เปิดช่องไฟไว้อืม
แหมใครเล่นมุกอะไรอีตายันเก็บหมดเลย เปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามาตรงนี้เราก็มาสนุกสนานกัน
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณลุงพลแล้วก็ป้าแตนด้วย
ครับผม
นะให้การต้อนรับเราได้เป็นอย่างดี
ครับผมเป็นกันเองเหมือนเดิมนะครับ
นะ เหมือนเดิมแล้วก็เมื่อคืนเนี่ยเชฟยันโอ้โห
ครับ
เขาแปลงเพศเขาผ่าตัดแล้วนะ
นะ ใช่ไหม
คุณผ่าตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมไปดูเบื้องหลังผมมันโคตรอันนั้นเลยอ่ะ
เก็บมุกหน่อยเช
<laughs> ผ่าเลย
คุณผ่าตัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ผ่าแล้ว
เขาผ่าเอาของคนออกกับของช้างใส่
<laughs>
นะก็สนุกสนานเมื่อคืนนี้เชฟยันโอ้โหแปลงร่างเป็นสาวงาม
ครับ ครับ
ที่แรกผมมองไปเนี่ยผมคิดว่าแอนโทเนีย
อืม
แต่มองไปมองมาเอ๊ะมันไม่ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันคล้ายๆน้องสาวของเพนพร
ใครอ่ะ
อีพังพรไง
<laughs>
นะอันนี้ก็สนุกสนานทีนี้เรามาออกคลิปตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่า
ครับผม ครับ ครับ
เราซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ฝ่ายลุงพล
ครับ
ยังเข้มแข็งแล้วก็